สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนพับแว่นตาสวยๆแบบนี้เลยทำด้วยกระดาษแผ่นเดียวเลยนะคะ เอาไว้ตั้งประดับตกแต่งได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ
ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับมุมขวาล่างไปจรดมุมซ้ายบนในลักษณะนี้เลยค่ะ ตรงแล้วก็รีดได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับครึ่งไปทางด้านซ้ายค่ะ ทำในลักษณะนี้เลยนะคะ พอเราเล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดกระดาษออกค่ะ เปิดออกให้หมดเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะเห็นเป็นรอยอยู่นะคะทุกคน โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราพับครึ่งตามรอยในลักษณะนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เรามาวางในแนวตรงในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราเอาขอบล่างไปชนกับมุมตรงกลางด้านบนค่ะ พับในลักษณะนี้ทั้งหมด3ทบค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราพับครบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราพับมุมด้านบนนะคะ พับลงมาเล็กน้อยในลักษณะนี้เลยค่ะ นี่เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำปลายทางด้านขวานะคะ พับเข้ามาในลักษณะนี้เลยค่ะ นี่พับเข้าให้เหลื่อมกันตรงนี้เล็กน้อยนะคะ พับเข้ามาเล็กน้อย พับแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เราพับโค้งงอในลักษณะนี้เลยค่ะ พับเข้าให้แว่นดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับแว่นกระดาษพับง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้กระดาษแค่แผ่นเดียวเลยค่ะ วันหยุดอยู่บ้านก็สามารถพับให้น้องๆหลานๆเล่นได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้น ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ